นี่ไมค์ขอถามอะไรหน่อยสิ
ว่ามา
น้องก้าวแฟนแกนี่มันมีกิ๊กตลอดเลยใช่ปะ
อือฮึ
เรื่องการมีกิ๊กหรือนอกใจมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่เลยนะ ถึงจะหน้าตาดีขนาดไหนก็ตามเถอะ แล้วทำไมแกถึงยอมมาตลอดเลยล่ะ
ก็นะ ถ้าไม่นับเรื่องนั้นเอาจริงๆ ข้อดีก้าวก็มีเยอะนะ
จะดีแค่ไหนแต่เรื่องนอกใจนี่มันไม่ได้หรือเปล่าอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะ ถ้าทำใจเรื่องนี้ไปได้ตั้งแต่แรกมันก็ไม่เท่าไหร่แล้วล่ะนะ
พูดเหมือนรู้เรื่องน้องก้าวเจ้าชู้มาตั้งแต่ก่อนคบกันเลยนะเนี่ย
เจอกันครั้งแรกก็เจอกันในผับแล้ว ถึงทุกคนที่เที่ยวจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็เถอะ แต่แค่การเจอกันครั้งแรกของเราก็บอกอะไรได้หลายๆอย่างแล้ว อ่ะใช่ มีข้อดีอีกข้อหนึ่ง
อะไรงั้นเหรอ
เป็นคนที่เวลาบอกให้หยุดแล้ว หยุดจริงๆ เราว่าข้อนี้มันดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวก่อน ขออีกนิดนะคะ พี่ก้าวหยุด ขออีกนิดนะคะ พี่ก้าว
โอ้ยบอกให้หยุดไง
มันหัวกำลังจะล้านแล้วเลย ไม่เห็นจะต้องรุนแรงกันขนาดนี้เลยนี่คะ ก็บอกให้หยุดแล้วไม่ยอมหยุดเองนี่นะ ไม่ได้ไม่ยอมหยุดซะหน่อย แต่กำลังจะหยุดแล้วตั้งหาก
ไม่ต้องมาอ้างเลย
ยอมแล้วหยุดจริงๆแล้วก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอจูบอีกทีนะ
ก็เอาสิ ถ้าทำอีกที พี่ได้ออกไปนอนนอกห้องคนเดียวแน่
ยอมแล้ว อย่าไล่พี่ออกไปนอนข้างนอกเลยนะคะ ถ้างั้นก็นอนนิ่งๆ เชื่องไปเลยฮะ ขอโทษนะที่ห้องกี้มีหมอนแค่ใบเดียวนะ ปกติกี้ไม่เคยให้ใครมาค้างที่ห้องนะ งั้นพี่ก็เป็นคนแรกเลยสิ ก็ประมาณนั้น พี่ได้เป็นคนแรกของน้องกี้อีกแล้ว ดีใจจังเลย มันจะดีใจอะไรขนาดนั้นเวอร์จริงๆ ก็ต้องดีใจสิ เพราะอะไรที่เป็นครั้งแรกมันจะจดจำไม่ลืมยังไงล่ะ คำพูดคำจาหวานเลี่ยนซะจริง ไหนๆก็ไหนๆแล้วกี้ขออะไรหน่อยสิ ได้สิ ขอมาเลยค่ะ ขอกอดพี่หน่อยสิ ได้สิคะ เข้ามาเลยยีหนู พี่นี่ร่างบางกว่าที่คิดฮะ <laughs> งั้นเหรอ ไม่นึกว่าจะเป็นฝ่ายโดนกอดแบบนี้ฮะ เขินกว่าที่คิด พี่เคยบอกว่าถ้าสงสัยอะไรให้ถามได้เลยใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ ถามมาได้เลย ถ้าพี่ตอบได้จะตอบให้หมดเลยค่ะ พูดแล้วนะ ดูจริงจังจนตื่นเต้นเลยฮะ ความจริงแล้วนอกจากเรื่องสถานะ ก็มีเรื่องพี่มินที่คาใจ พี่ยังชอบพี่มินอยู่หรือเปล่า แต่ตอนนี้ยังไม่อยากฟังคำตอบเท่าไหร่ฮะ ถ้างั้น กี้อยากรู้เรื่องพี่กับพี่มิน พี่ช่วยเล่าให้กี้ฟังตั้งแต่ต้นเลยได้ไหม ตอนนี้ถามเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน เพราะในใจเราอยากรู้จริงๆ ได้สิ แต่มันยาวนิดนึงนะ ว่าทำไมพี่ก้าวถึงเคยชอบพี่มินขนาดนั้น